หลังจากใส่ไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็ ได้กลิ่นมะนาวก็เปรี้ยวจี๊ดแล้วครับผม มะนาว สูตรแบบนี้คือ สามารถเอากินกับข้าวสวยเฉยๆก็ได้นะครับผม ไม่หวงสูตรนี่ เดี๋ยวเราก็มานึ่งข้าวเหนียวกัน ต้องระวังนะครับ อุ้ย นี่เลยน้ำแห้งเลยครับตัวนี้ นี่แหละครับตัวนี้ เหลือง น่ากินน่ากินครับ ตัวนี้น้ำเราจะแห้งนะครับเห็นไหม นี่ จริงๆกินเปล่าๆก็อร่อยนะครับมา ความจริงเราต้องหมักไก่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับวิธีการ ย่างไก่อบไก่นะครับแต่ว่าด้วยชั่วโมงเร่งด่วนครับเราก็ ตามตอนนี้ใส่ตัวนี้เลยครับ เบื้องต้นก็กระเทียม แล้วก็ตะไคร้ครับ หลังจากที่เราใส่กระเทียมแล้วก็ ตะไคร้แล้วก็เรามาโขก ให้ละเอียดเพื่อที่จะมาหมักกับไก่นะครับผม หลังจากที่เราโขกละเอียดนะครับ เราก็ปรุงเครื่องปรุงในนี้เลยครับผม รสดี แต่วันนี้น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บก็ รสดีเข้าไป ชูรส น้ำปลาครับ เข้าไป ให้เข้มข้นครับ บางคนชอบใส่น้ำตาลก็มีนะครับแต่ว่า ทางอีสานจะไม่ชอบนิยมกิน ประเภทปิ้งปิ้งย่างย่างผัดผัดแบบหวานๆครับ ไก่บ้านจะออก เค็มๆนิดๆไปทางโน้นนะครับทางอีสานเขาชอบแบบนั้นครับ ผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ บางสูตรก็ใส่น้ำตาลแต่ผมก็ เอาแบบนี้ จริงต้องทาทั้งไว้ทั้งคืน หมักไปอย่างนี้แหละครับ เครื่องปรุง คลุกครับ แล้วก็ ยัดเข้าไปในนี้ครับ ในท้องในอะไรนี่ครับ คลุกเข้าไปให้หมด ตอนนี้ผมก็จะมาก่อไฟครับ หลังจากก่อไฟติดแล้วก็ จะใช้วิธี เราเอาน้ำใส่ในนี้ครับประมาณสักครึ่งหนึ่งครับเพื่อกันไม่ให้ลบแล้วก็ ขวดนี่ก็ต้องใส่น้ำเช่นกันครับ หลังจากนั้นก็ พอไฟติดดีก็ เอาไก่สวมไว้ในนี้ครับผม แล้วก็ ครอบด้วยปี๊บครับ แบบนี้นะครับผม รอประมาณสัก15 ถึง 20 นาทีครับเรา เข้ามาเปิดดูกันครับผม รอไก่สุกนะครับเราก็มารอ ทำน้ำจิ้มไว้รอครับ เบื้องต้นเรา มาหั่นใบมะกรูดก่อนนะครับเพื่อให้กลิ่นหอมนี่ครับวิธีการ ให้ใบมะกรูด ไม่มีแกนกลางครับหักครึ่งแล้วก็ ฉีกออกแบบนี้นี่ครับก็จะเป็นใบมะกรูดแบบนี้ครับทำทุกใบครับผม แล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับ ตอนนี้ ของเราครบแล้วนะครับ หอมแดง ใบมะกรูด ชูรส พริกป่น เข้าไป สูตรข้าวคั่วครับ หอม นี่ หลังจากใส่ไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็ได้กลิ่นมะนาวก็เปรี้ยวจี๊ดแล้วครับผม มะนาว สูตรแบบนี้คือ สามารถเอากินกับข้าวสวยเฉยๆก็ได้นะครับผมไม่หวงสูตรนี่ ดูครับดูครับดู ตีเข้าแล้ว เห็นหรือยัง กินกับข้าวสวยร้อนๆได้ครับกินกับ เนื้อจิ้มแจ่วนะครับ หรือไม่ก็ หมูน้ำตกเนื้อน้ำตกครับ มาชิมดูสิครับผม ที่จัดครับ เวลาก็ผ่านไปแล้ว20 นาทีครับ เรามา เยี่ยมๆมองๆก็จะได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียง น้ำเดือดข้างใน เดี๋ยวไม่แอบดูกันครับว่าสุกหรือยังครับ ถ้าไม่สุกก็ อบต่อไปเรื่อยๆครับเสริมถ่านไปเรื่อยครับ เรามาแอบดูกันครับว่า ไก่เราเป็นยังไงมั่ง20 นาทีผ่านไปครับ เดี๋ยวต้องระวังนะครับเดี๋ยว ล้มเดี๋ยวหกครับ น้ำเริ่มเดือด ข้างบนนี่คอไก่ ทิ้งไปอีกสัก20 นาทีนะครับหรือครึ่งชั่วโมงครับ20 นาทีครั้งที่2ครับ เดี๋ยวเราก็มานึ่งข้าวเหนียวกัน ต้องระวังนะครับ อุ้ย นี่เลยน้ำแห้งเลยครับตัวนี้ โอ้ย นี่แหละครับตัวนี้ เหลือง น่ากินน่ากินครับ ตัวนี้น้ำเราจะแห้งแล้วครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะต้องมานึ่งข้าวเหนียวครับตัวนี้สุกแล้วครับผม กินได้ ตัวนี้เป็นอะไรที่ หอมกรุ่นนะครับ น่ากิน ยั่วใจผมมากครับ พร้อมกับน้ำจิ้ม รสเด็ดของผมครับ ตัวนี้ยังร้อนอยู่เลยครับ นี่เลย โอ้โห นี่นะครับ นี่ จริงๆกินเปล่าก็อร่อยนะครับ มาเหมือนกันครับผม จังกับหนังจีนเลยนะครับผม สุดๆครับผม